สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับพี่เชียร์ EP 5 วันนี้ ทอดนักเก็ตค่ะ ร้อนแล้วนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าร้อนไหมเนี่ย ก็ ยืมมือคนข้างๆลงไปทอดก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนข้างๆของเรา กำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ <laughs> ไปยืมไม่ได้ เอาลงเลยนะคะ
ป้องกันหรือยัง อุปกรณ์ป้องกันเอาลง
ใส่เสื้อกันนะคะ
คนละกี่ชิ้นเนี่ย
โอ้ยมันจะหมดอายุแล้วค่ะ รีบทอดนะคะ
ไม่ใช่ มันน้อยไปเปล่า
โอ้ยคุณพี่ ใจเย็น
อีกสองสามชิ้น
แหมคนละกี่ชิ้น พอกินจริงๆ ลูกไม่ไหวแล้ว
เออ
ไม่อร่อยเท่าไหร่เลยอะ นี่นะคะอ่ะ
โอเค
ม้าคือมันอะกระทะแบบเนี้ยใช้ทอดอะมันฟินมากเลยอะมันแบบไม่เอ็นหากันอะเขามีที่ให้สำหรับทุกการทอดนะคะ ส่วน นี่สิ่งนี้ไม่ใช่สปอนฮอลนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ มันคืออะไรคะ ซัน วาเล่ซันเวลเล่ วอแอเวลเล่เหรอแต่หนูได้ยินว่าซันวาเล่ตลอดเลยนะมะ
อ่า
อร่อยนะคะ ถ้านึกถึงนักเก็ตนึกถึงซันเวลเล่ค่ะ ไม่สปอน